ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมากักปลาอีกแล้ว
เพิ่นจะดูหว่าน เพิ่นหว่านแหมื้อเย็นน่ะ
นู่น หนูนาพาเลาะ เอา ยกดู ปลามันอยู่เลาะดางนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตากล้องก็ร้อน อยู่ในร่มนี่แหละพะนะ ครับ ต่างคนต่างงม
ผสมมือนะที่เฮ้ย ใจน้อยแท้
โอ้ย นี่ว่าออกกล้องเถอะ
กำโหมีดมันหาง
อยู่ลงคลิปมื้อแลงนี่เด้อ พากันเบิ่งเด้อมื้อแลงนี่เด้อ ใส่ เอาตีนเหยียบไว้บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
บ่แม่นตัวนี้ติ ว่าตัว
งมเนี่ย
ขยับมาริมๆ นั่นแหละ
บ่ต้องบ่ จับดู
โอ้ หมานอยู่นี่เนาะ
มาเลย
ใครเอามะม่วงอันนี้มา อ้วนบ่
นี่ลงมาท้ายกับเคิร์ฟอีก
โอ้ไปแล้วปะนี่คุณละพี่ลุงยอมไปแล้วลึกนึง
เอาแล้วบ่
เอาเลย
เอาแล้วเนาะ
เอาซูมซูม
ตามแม่ตามแม่ มาแม่มาแม่
ที่พูดเลย
พูดพูดนั่นเอาเลย
จะมองลุกไปเลย โอ้มือมุบเธอปุ๊ดผมเลย
อันนี้เอาไว้
ยก
ปลายนาพุ่น
ยก
อยู่หน้าด่างนี่ละ
อยู่หน้าด่างเลย
โดดยองๆอยู่
หลังตุ้งอะพ่อ ปฏิบัติเหซ้อนกันสลับ
เอา โก้มดคลองบาดนี่
ตัวเดียวนะบอก ลุงข้างหลังนั่น นั่น ข้างหลังนั่น
ไหน
ข้างหลังนั่นลงแล้ว
อืม
โอ้ย ท่านตัวนั้นบ่
โอ้ย
พึ่งเด้อกระตุ้งนะ
เจ้าบน โคตรเหี้ย
เจ้าหนองว่า
นี่เจ้าน้องจ้อยขึ้นเร็ว
โอ้ยตัวนั้นล่ะ
รุ่นนั้นล่ะโห ลึกไป
ได้ปลานิลตัวนึง
น้อยบานบ่เป็นก็สิเข้าอยู่ในลุงเนาะ เออ ไปไกลแล้วบอก
ปลาอยู่นอกแห
เข้าเลย
ว้ายเสร็จมา
เอาหมดแล้ว
เอาข้าด่างนี่แม่เสร็จมา
โอ้ย
ด่าเลย
กติกาได้เป็น
ไปไป
ปล่อยสะก่อนปล่อยสะก่อน
อีกละ
ละมันโอ้ยหอย
ยังมีคลิปอีกกันเนาะตรงนี้กันเนาะ
มีคือห้องเท่าไหร่ละมูด้วยเลย น้องนี่เท่าไหร่จุกปลาจุกสูด้วยเลย
ยังมีคลิปเลยว่าตรงนี้กัน
หัว
เอาเลย
จิ้มบ่ไว้ดีบ่
เอาเลยเอาเลยไปสบายแห
คือมารถมันเป็นเหรอไปงางงางเหตุฮะ
ปลานะไปใส่ข้องก่อนใส่ละข้อง
ของอยู่ฟ้าผีแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวแห่ก่อน แห่ก่อน
มาถึงก็ใจมีอยู่ด้วยเนาะ
กินปลาตายด้วยล่ะเขา
โยกามันหลุดมือหักคอเลยเนาะ
จักแล้ว
ท่านอยู่บ่ท่านอยู่
เดี๋ยวหักที่ทันบุ
พ่อใหญ่
เอาโซ่เพิ่นแน่โซ่เพิ่นแน่ โอ้เอาโอเคโอเค
การใช้โยน
เอามุนอุ้ยปุ้ย
ว่าดูสิไปคุณ เอาไหมฝั่งนี้นะ
ทันบ่
ที่ตั้งยอน
เออดักไอ้ตรงกิ่วๆนี่แหละเออนั่นแหละ
เอาแม่
เอา เดี๋ยวออกกองแล้ว
เฮ้ตัวเลือกว่าเห่านะ กวางเลยตุ่
เฮาเผาเฮาเผาตัวนี้เฮาเผา
เดี๋ยว
เออ
ปกหรือว่ามันโอ้ทางหลังมันจำโอ้ย
ตัวนั้นบ่
ตัวโอ้ไปพุ่นแล้ว
ทันบ่
ท่านแหละ
ข้างหน้าคุณลุงกระติ้ง
เจ้า
สร้างกระเส
แห่ตุ้มพัดโซ่
นี่วงเวิงนี่แหละ
ต่ำท้องมาใส่
ไปตามท้องไปเถอะ
เพื่อนเนี่ย ยาวคุณอธิวัฒน์ยาว ว่าเราแห่พกก็สะดอเย็บซอยแล้วหลุด ดองซ้ำ
เดี๋ยวคว้างวงไม้กับเป็น
โอ้ย ตีนเจ้าของไปเพ้อมัน
เอาแห่แล้วละ ปึ๊ดมาทางทีละ
โอ้ย เจ้าของไปเพ้อมันพอดีโชว์นี่
ปึ๊ดมาทางทีละ
คนละจิกตีนแห่ชนะ
มองนี่บอก
โอ้ย พ่อจะโดดนั่นละ
นาน โอ้
อยู่เนาะแห่ได้ขนาดนั้น
มันเต็มเลยเด้อ
มีอะไรแล้วแห่ของคนน่ะ
อื้อหั่น
มันไล่เลย แน่ เออ
โอ้ เอา ห่าน
โจมอุ้มแห่เลยอุ้มแห่เลยอุ้มแห่ไปเลยเอาแม่มันซอยเลยม้วนแห่ไปม้วนแห่ไปม้วนแห่ไปม้วนพันป่าล่ะพันไป
เออนั่น
มันเผาแล้วใครจะพร้อมตัว เผาแล้วมันเผาแล้ว
โอ้ทีละเอาละ มึงเดี๋ยวพ่อมึงนอนในมุ้งเด้อ
เดี๋ยวมันเขาจะโต
เอาพ่อวานลูก
โตจะลอยออกมาแล้ว
ยาฮู
ตัวนี้สูตรตัวนี้มันจะไปเจอครับเลย
อย่าได้เขาพูดอย่างนี้ค่ะ
ครับ ผลงานของหนูนาวันนี้
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
ปลานิลใหญ่
มันยอดมาก
ตัว มีปลากระสูด ปลาข่อ ปลาข่อ เอา เอา ปลาข่อก็รีบพอปลาข่อไปนี่ เสียดายหอย เก็บมาหน่อย แน่เนาะ เพื่อนๆ ที่ไปด้วยกันเนาะ คือสิหมานคือกันนี่แหละเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพื่อนๆ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็ติดตามซับสไครบ์เด้อ หนูนาพาเลาะนะครับ คลิปหน้านั้นจะไปกักปลาที่ไหนติดตามเด้อ ขอบคุณมากครับ
วันที่ 15
15 บ่
จ้ะ 15 จะไปลงใหม่